สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็มีสูตรเด็ดนะคะ ในการเพิ่มประสิทธิภาพของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้เนี่ยใช้ได้ครอบคลุมมากๆเลยนะคะตามสูตรที่ดาวบอกนี้นะคะ
ทำ
รับรองต้นไม้งามแล้วก็อีกอย่างสามารถทำเก็บไว้ใช้ได้นานด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดาวก็ไปเอาถ่านมานะคะ ที่บ้านใครมีถ่านก็สามารถนำมาใช้ได้เลย ถ่านที่เรามีจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการปลูกต้นไม้หรือผสมดินปลูกรองก้นกระถางได้หลากหลายเลยนะคะ แต่วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีเราจะมาเพิ่มปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารให้กับถ่านที่เรามีค่ะ
ที่
สูตรนี้ถ่านแค่หนึ่งก้อนก็สามารถจะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือเรานำถ่านธรรมดามาเลยค่ะ อาจจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นก้อนเล็กๆเนี่ยจะสะดวกมากกว่านะนำถ่านใส่ลงไปในกระมังหรือถังน้ำแบบนี้นะร้อยดาวก็จะไปใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
พอเรียบ
ครึ่งแก้วแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็ใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หรือว่าจุลินทรีย์ อี เอ็ม ก็ได้เหมือนกันค่ะปริมาณการใส่ก็ใส่ให้ท่วมครึ่งหนึ่งของถ่านเลยนะคะ ตามด้วยปุ๋ยของดาวค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหมักปลานะคะ หรือว่าถ้าใครมีน้ำหมักมูลวัวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
พวก
ใส่ผสมลงไปเพื่อในถ่านของเราเนี่ยจะได้มีสารอาหารธาตุอาหารที่เยอะขึ้นมานะคะ นอกจากจะมีจุลินทรีย์แล้วเนี่ยก็ยังมีพวกสารอาหารธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วดาวก็จะคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ วางทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้ถ่านเนี่ยดูดซับสารอาหารธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปเข้าไปในถ่านให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ หลังจากที่ผ่านมาหนึ่งคืนนะคะ น้ำก็จะแห้งลงไปแบบนี้ค่ะ น้ำจะซึมเข้าไปในถ่านทั้งหมดแล้วนะคะ ทีนี้ในถ่านของเราก็จะมีทั้งจุลินทรีย์และธาตุอาหารที่มีประโยชน์สำหรับต้นพืชของเราค่ะ สำหรับวิธีการนำไปใช้นะคะ ก็หลากหลายมากๆเลยค่ะ อาจจะนำมาใช้ในการรองก้นกระถางแบบนี้ หรืออาจจะใช้การผสมดินปลูก
ใน
ก็ยิ่งเพิ่มธาตุอาหารสารอาหารให้กับต้นไม้ของเราได้ดีเยี่ยมเลยค่ะวิธีที่เราสามารถนำปุ๋ยถ่านของเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์เลยก็คือการนำไปตำตำตำให้ละเอียดเลยค่ะ
และอีก
เพื่อที่เราจะเอามาใช้นะคะสำหรับวิธีการใช้ก็หลากหลายเลยค่ะ พอเราตำละเอียดเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะถ่านที่เราหมักไว้เนี่ยก็คือจะมีความชื้นอยู่นะคะ
ปุ๋ย
เวลาเราตำก็จะตำง่ายแล้วก็จะไม่ฟุ้งด้วยค่ะ ในผงถ่านที่ได้เนี่ยก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็ยังมีพวกสารอาหารธาตุอาหารต่างๆ ที่เราใส่ลงไปนะคะ
ก็จะ
ถูกดูดซึมไว้ในก้อนถ่านค่ะ แล้วก็จะค่อยๆปลดปล่อยออกมานะคะ ยิ่งพอเราเอามาตำแบบนี้นำไปใช้ก็จะถูกปลดปล่อยออกมาให้กับต้นไม้ของเราค่ะสำหรับวิธีการใช้แบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ดาวตักผงถ่านที่เราตำมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเอาไปโรยที่ต้นไม้ของเราได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากในถ่านเนี่ยยังมีธาตุคาร์บอนและยังช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆแล้วนี่ก็ยังได้ธาตุอาหารที่เราใส่เพิ่มลงไปด้วยนะคะ สูตรนี้สามารถใส่ได้ทั้งพืชผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าไม้ผลก็ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ วิธีใช้แบบที่สองนะคะ ก็คือเราตักน้ำใส่ลงไปในถังค่ะ แล้วใส่ผงถ่านที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปละลายคนให้เข้ากันค่ะ วิธีนี้นะคะ เราก็จะนำไปรดต้นไม้ของเราได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะรดได้ทั้งต้นไม้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ดาวก็บอกไปแล้วนะคะว่าทำได้หมดเลยค่ะ นอกจากนี้ถ่านที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเก็บไว้ได้ด้วยนะ เราอาจจะใส่ลงไปในกระมังถังถุงที่มีฝาปิดนะ เพื่อที่ว่าถ่านที่เราทำเนี่ยจะได้ไม่แห้งค่ะ แต่ถ้าถ่านเราทำไว้แล้วแห้งนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและน้ำปุ๋ยหมักของเราลงไปได้อีกค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีง่ายๆที่เรามาแชร์กันค่ะ ส่วนมากดาวก็ใช้ของง่ายๆที่เรามีอยู่ในบ้านบำรุงต้นไม้แบบนี้แหละค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ